สามเลย เด้อเอ็มเลย
สบายดีพี่น้อง
ครูปัจจุกุทุกคน
มาเด้อกินข้าวอยู่เถียงนาหนองพอกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแขกพิเศษเข้ามาได้เด้มีแต่ผู้งามๆ
เฮาก็เจ้าให้เฮานี่
เขาบอกว่าคลิปเขานะ
แกงหน่อไม้
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ข้าวแกงหน่อไม้
บ่ต้องเบิ่งก็เปิดป้าไว้เขาบอก
จักไห้อุ้ย
เอฟ ซี บ่าวเท่าไป
เจ้าสบายดี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเอ้าปวดสิเอานี่
เฮาเฮาเนี่ย
เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ย
เขาตะเหียงแท้
นี่ ตำมะคุง กับ ไส้ยอ
เนี่ยเฮาแน่
มันจืนซีบ่
อันนะ โอ้เป้า
เอามาซุ่มใกล้ก่อนที่
เอ้า บ่แม่นบ่สาวเบิดสิเอากินให้เขา
นึ่งแล้วบ่นั่นนะมันนะ
ต่อไปบักอุ้ย
ยัง มันเอา
ตำมาหูจืดจีน
ถ้วยมึงเก็บมาใช่หำ <laughs> เห็นว่าอยู่ตรงหน้า
ปนกระปูได้อันนี้นะใช่ไหม
มันกระปูหัวติปล่อยมองไว้นะ
อืมตีนเสือน
เอาบ่ตา
น่านั่งนอนแล้ว no no
หมดจื้อ
บ่เอาบ่เขาจัน
เจงก็ถอยขึ้นพูดอีกแน่ ไปกันมาว่า
บ่อยากพี่น้องเอ้ยกินข้าวแกงหน่อไม้ข่อยบ่มักปานใด
แนวเพิ่นบ่มักว่าติ
เอ้มึงเฮ็ดไปกินนะ
มันคือเงียงหล่ะ
ซอยจุแค่นี้เนาะพี่น้องซอยจุซอยจ้ำยากอยู่
กิน
นี่
กินกิน
แซ่บ
ป้าผัดบ่เฮ็ดเป็นแกงมาไหม
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
มันบ่มีเลือดพี่น้องเอ้ย ไว้จะไปช้อนปลาซิวมาก้อยกินพี่น้องบ่มี มันไม่หนองชอด
มีอยู่เนี่ยน้องกะ
เตรียมพักไว้เรียบร้อยกินกับก้อย
อย่างเข้าไป
ปลาซิว
อย่างลง
กระปูมันยังตายอยู่อัน
อ้วนจัง
หาเนี่ยมาห้องอ่ะ อืมเบิ่ง
ในเฮียกระปูไตอยู่
เอาส่งมือมาห้อง
ไปเอาในห่ำ
เอามาลูกส่งมือฮะ
กระปูน้อยในถัง
บวงไม่พูดได้หรอบอก เออพูดมา อยู่เอาเด้อ
งมและแกะมาเด้อในเขาสิย่าน
<laughs> เอาเป็นโตไตล้วนๆมาละ
เนี่ยมันจังดังฮู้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 เลย เด็กน้อยนะ นั่นฮะ
มันเด้อมันเด้อ
เรื่องตึงพึ่ง
แซ่บๆน้ำกัน
เอามากระถินออกมาหน่อยยะ
ไม่เอา
ปน
ปกติก็หลายๆมันการเม่น
กินแบบนี้แหละอยู่แบบให้อยู่หน้าเคาะเอา
กินแล้วบ่
กินอยู่
สิกินบ่
กินอยู่ กินละ
ไม่กินหรอ
ใช่นะ คักเนาะ
ใครก็แกงหน่อไม้อยู่ไปจัก
อืม
แซ่บได้ปนกับปู
ดูถูกเลยนะมะ
นี่พี่น้อง
อหย่างพี่น้องมีก็ฝือ
รู้แล้วรู้แล้ว
เอาจะกินเบิดอยู่บ่บัด
โตนั่น หัวเอากระโตกมันมาใส่
แม่นได้
ดึงมาจ้ะ
ล้างกระโตกให้
โตนฟุ้งลง
มันโตลงนี่เอื้อยมันก็ขี้เกียจแล้วคิด
เอื้อเดี๋ยว
อือฮึ
ถามมื้อนี้แล้ว
อื
กูกับมึงใครแน่
ม
ปูน้อยพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
รู้แล้วรู้แล้ว
อือฮึกูกินมึงนะ
กินน้ำแดงชื่อ
อือฮึ
เออสดแลนก็ได้
อือฮึ
เดินเจ้า รู้แล้วรู้แล้ว
มันมีกระปูมากพี่น้องเอ้ยแต่กระปูหน้า
ฉันเป็นแมวเฝ้าฉันไม่ใจคน
ได้ยัง เฮ้ยโบยะ โบอยากเลิศ
ทั้งกินข้าวเหนียวทั้งกินข้าวเจ้า
ที่เป็นแมวเฝ้าฉันไม่ใช่คน
มามาเตะ
แล้วไปเตะ กระโตกอันนี้แบบว่าคุยเฮ็ดคลิปกระโตกนี่มันดังเราได้เฉย เทลงบ่
น้ำมันบ่หลายเนาะ
มีที่คือเอามาค่ะ
แล้วสิเอาอันนี้ใช้ป่ะปะนี่
จะหน่อยปลาไปตำมาใส่อีก
เอื้อยมึงเฮ็ดมันนั่นนะคักอีสวดกระโตกนี่นะ
คนเลย
ปนกระปูพี่น้อง
หน่อยปลาจะไปตำมาใส่อีกมึงเฮ็ดก็มาคักแล้วนะ
คนคนว่าติ
โอ้ย
แล่นแน่นอน แล่นปะตุ
ของโปรดกู
อืมจะเป็นชงกนะ
เอาก็กินด้วยนี่นะ
ไม่ต้องเอากินได้ไหม
แล้วไปตำบ่นะ
ได้
ตัว
นี่นะ
เนี่ยร้อยนี่
จักว่าบูดแล้วไปจักแจวกู กินแล้วนะจะหน่อยปลาไปตำมาใส่ให้แหละ มันเป็นปุ๊
บักอื้อก็มุนๆอยู่ละ
จังแซ่บ
แกงมันนี่กูบ่มักนะ
เหลืองเนาะหน่อไม้ยำ
บ่
เป็นมาไทยบ้าน
ไม่ใช่บักอื้อนี่นะ
บ่
ใส่กระปูอีก
มะเขือกูเอามาเมื่อเช้าอีเช้ากินเบิดป้ากูเนาะ
อืม พ่อเขาเว้าอยู่ว่ามันข่อยเก็บแต่เฮาไปเก็บเขาว่าแต่เฮากินแรงก็จะลงไปขุดอีกมื้อไหนอีนี่
อร่อยมาก
แล้วแล้ว
อ่าเลาะไปพูน
เอาบ่นี่
คันบ่ห้องก็เอาเงี้ยแม่น
ไปหาเก็บเอาบ่นี่
ข้อยบ่มัก
พอเอามาจุกกินก็แบ่งกับมันแซ่บแซ่บ
ก้อยปลา
นี่บ่บ้านถูอยู่กะ
มีอยู่
เราเห็นบ้านทุกคน
บางคน
อื้อหือหน่อไม้ไรครับบ่คะไม่ส้ม
อื้อหือในมือเองฮะ ล้างไง
เอาร่างเร็ว
ถึงเป็นนั้นจ้ะ
โย มันเป็นอย่างนั้นแท้แท้
บายพักกันแย่งบ่
บ้านมันแบบ
ใบมัน
อืมบายมันยางมัน
เถียงกันพี่น้องเอ้ยกินได้สิอิ่มแล้วยังไรพลังมือ
ยางมันอืมกันละปุ๊